เมียฝรั่งบางคนก็นิสัยบ่ดี มีผัวส่งเงินให้อยู่ดีก็ไปขายกีเลี้ยงผู้ชายปาดโธ่ว่าพ่อลุงเอ้ยเนาะเป็นผู้ชายด้วยนะ อืม เขาจะดีไม่ดีก็ชีวิตเขา <laughs> เจ้าก็เบิงไป เออ เวรกรรมมีจริงถึงเวลาสุดท้ายเขาก็ได้รับกรรมของเขาเองนั่นล่ะ แม่นอยู่ในสายตาของเจ้าเป็นผู้ชายเนาะอุ้ยขอบคุณหลาย ๆ เด้อพ่อลุงผู้ชายนี่ถือว่า อ่า น้อยนะ ที่จะมาคอมเมนต์แล้วเขียนให้ยาวๆนี่แหม เนี่ยลุงเห็นคนข้างบ้านนะคะอืม ผู้เบิ่งก็ว่าได้ผัวฝรั่งดีอยู่เด้ว่าซั่นมาสร้างบ้านให้นะคะ เออ อยู่อยู่ชลบุรีเนาะอยู่ชลบุรี สร้างบ้านให้ เออ แล้วเขามาก็ได้คุยกับเขาอยู่ผู้เฒ่านิสัยดีอยู่ แต่ว่าพอผัวกลับไปนะผัวกลับไป เมียก็ไปทำงานต่อ เขาก็ว่ากันทั้งบ้านว่าซั่นไปทำงานต่อ แล้วพอผัวฝรั่งกลับไปแล้วก็แฟนไทยอยู่ตรงนี้ เลี้ยงดูว่าซั่นอืม แล้วฝรั่งนั้นเป็นแฟนบ่ได้แต่งงานดอก แต่ว่าเป็นผู้ชายที่เที่ยวมาเอาปีละครั้งสองครั้งผู้เฒ่าเนาะว่าซั่นแต่ในความรู้สึกลุงว่ามันก็ผิดอยู่เด้ว่าซั่นอืม ถ้าคิดเป็นเป็นสังซี่ มันสิอยู่ได้รอดโดนปันใดยายจ๋าเออ ถ้ามองแล้วความรู้สึกเนาะ ถ้าเจอผู้ชายดี มีผัวแล้วเป็นตัวตนนี่ยังสิไปขายต่ออยู่บ่ถามหน่อยเถอะยายจ๋าตอบให้ลุงซวงได้นะ ลุงก็ขอโทษเด้อ อืมก็บ่อยากสอดอยากหั่นดอกเห็นยายจ๋าเว้าแต่เรื่องฝรั่งนะ เมียฝรั่งชีวิตฝรั่งดีบ่ดีโตก็บ่เบิดลองตอบลุงให้สะสะเบิ่งดีว่าซั่นอ่ะตอบเด้อลุงเอ้ย ชีวิตเป็นของเขานะเราตัดสินใจให้เขาบ่ได้ อืม ถ้าเขาทำดีนะคำว่าซื่อสัตย์เนาะกับใครใครก็ต้องการ ตัวเขาเองเขาก็ต้องการนะคะแต่ถ้าเขาทำแบบนี้ตลอดไปอีกหน่อยความโชคดีของเขาก็สิหายไปเองแหละ เออ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตเขาได้มาอุปถัมภ์กันนะคะเขาได้มาอุปถัมภ์กันเนาะ และคำว่าหาเงินผัวฝรั่งไปเลี้ยงผัวไทย อืม นะ ผู้ชายไทยหวังสบายบ่งานการบ่เฮ็ดให้เมียเฮ็ดสั่งซีชีวิตสุดท้ายก็ไปได้บ่ไกลดอกถ้าฝ่ายหญิงหาเงินให้ใช้บ่ได้นะคะสุดท้ายก็ทิ้งคือเก่าคนแบบนี้อ่ะนั่นก็เป็นกรรมของผู้หญิงเองนะถือว่ากรรมเลยได้เงินมาแทนที่จะได้จุนเจือเพื่อครอบครัวเจ้าของ เก็บไว้ให้เจ้าของ แต่ก็กลับไปเลี้ยงดูผู้ชายคนที่เจ้าของฮักเนาะนะคะบุญภาวาสนานะกรรมอุปถัมภ์กันในช่วงเวลาที่ดีมีให้กันนะคะสุดท้ายพอหมด ความดีหมดบุญหมดวาสนานะคะก็สิได้รับกรรมกันคือเก่าหั่นน่ะบอกเลยอ่ากรรมเกิดขึ้นจากการกระทำสำหรับความคิดของยายจ๋านะบ่อยู่ในสถานะไหนฟ้ามีตาสวรรค์มีตาตอนนี้บารมีนะอาจจะเป็นช่วงได้อุปถัมภ์บุญเก่าเพิ่นได้กินน้ำเพิ่นสุดท้ายเดี๋ยวสวรรค์ขายฟ้าขายเขาก็ได้เห็นความเป็นจริงนะก็หวังว่าฝ่ายหญิงเนาะให้รู้จักเก็บรู้จักกำนะคะเพราะร่างกายคนเฮาน่ะเออคิดเอาตรงๆเถอะผู้ชายเข้ามาในชีวิตมีคนรักและให้แต่กลับมีคนที่เรารักและต้องให้เขานะถ้าวันนึงเราหมดแรงไอ้คนที่เรารักแล้วให้เขาตลอดเวลาเนี่ยเขาจะมาดูแลเราได้ไหมขอให้ตื่นเด้อสาวเอ๋ยอย่าให้มันสายเกินแก้เนาะถึงแม้เราจะทำผิดเราก็รีบแก้ไขเจ้าของให้ไวเพื่อในวันข้างหน้าหักล้างเอาความดีกลับมานะคะชีวิตเนาะความโชคดีเรามีเข้าแล้วอย่าทำลายความโชคดีด้วยการกระทำตัวเองอย่าหลงลืมตัวคิดว่าเขาไม่เห็นไม่เจอนะคะวันนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะถ้าถึงเวลาขึ้นมาซี่มานั่งเสียใจเหมือนหลายๆคนแด้อันนี้ฝากถึงสาวนะคะตอบพอลุงไปนำเนาะเพราะคนเราเนี่ยมันต้องดูกันยาวๆนะดูกันยาวๆหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีไปบารมีบุญเก่านานเนาะเขาคอยมาเป็นผู้อุปถัมภ์นานอาจจะอยู่ได้หลายปีพอสุดท้ายหามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเพราะมีตัวผานอยู่ใกล้ๆโดยที่ไม่หาเพิ่มหาเติมเหนื่อยไหมสาวอันนี้ยายจะถามนะคะถ้าเหนื่อยก็พินิจพิจารณานะร่างกายเฮามันบ่แม่นเด็กน้อยขึ้นซุกมือสิไปเด้งอ่าเดินนั่งเดอเพื่อที่เอาเงินมาให้กับคนที่อยู่ข้างๆจนถึงทั้งชีวิตจะบอกว่าคู่กรรมคู่เวรเออสั่งใดก็ได้สู้ฝ่าฟันนะหากินนำกันเถอะนะการทำผิดศีลธรรมเนาะคำว่าศีลข้อสามหรือว่าศีลธรรมนะคะเนาะกับคนที่อุปถัมภ์เราเนี่ยบอกเลยนะวันข้างหน้ามีแต่จมกับจมมีแต่ล่มกับล่มบ่มีคำว่าเจริญดอกเอาตรงๆอันนี้พูดจากใจนะเพราะฉะนั้นพอลุงกะเบิ่งได้แต่ตาเนาะเออถ้าเตือนสติได้ก็เตือนนะแต่ถ้าเขาสิฟังหรือบ่ฟังมันก็เป็นเรื่องของเขาชีวิตเขานะฮะเออเขาสร้างกรรมเดี๋ยวอีกหน่อยเจ้าก็จะได้เห็นดอกนะอ่าได้รับได้เห็นดอกว่าเขารับกรรมในแบบใดนะฮะนะจริงๆมันก็เป็นเรื่องราวที่ <laughs> ขอบคุณหลายๆคุณลุงนะที่เข้าใจเนาะหัวอกคนเป็นผู้ชายนะในเรื่องบ้านยายจ๋าก็มีแต่เรื่องของผู้หญิงในชีวิตเมียฝรั่งมีสารพัดเนาะอ่าคิดผิดหลงผิดอืมทำผิด แต่ก็ยังฝืนบอกเลยว่ามันฝืนไปได้ไม่นานหรอก สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องถอยหลังกลับมาอยู่ดี แล้วตัวเขาจะรู้ตัวเอง หลายคนอ่าไปอย่างเลิศเลอมีทุกอย่างสุดท้ายละลายไปกับมือนะพอละลายหมดแล้วมาคิดได้ มันก็ผิดอยู่ที่ตัวเรานะคะทุกคนเริ่มต้นเป็นศูนย์ใหม่ ตอนอายุมากนี่บอกยากนะ ถ้ามีสติตั้งสติได้ให้ลุกขึ้นไวๆ ยามเรามีแรงเนาะมีโอกาสจะเจอสิ่งดีๆ แต่ถ้าวันนี้มันแก้ไขไม่ได้แล้ว เราก็ต้องยอมรับนะคะยอมรับกรรมที่เราทำไว้ ถึงเวลาที่เราต้องชดใช้ในสิ่งที่เราทำไว้ก็ต้องยอมละทุกคน ถูกไหมหนีกันไม่พ้นนะคะเวรกรรมหนีกันไม่พ้นเราไม่ต้องไปโทษดินโทษฟ้าหรอก พิจารณาย้อนถอยหลังเลย กับการกระทำของตัวเองนี่แหละที่มันเกิดขึ้นในทุกวัน เราทำดีสะสมความดีมันก็ดีไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีวิบากกรรม มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยสติ แต่ถ้าเราทำผิดพลาดเรายังหลงตัวเองว่าความสุขของฉัน ฉันทำได้ชีวิตฉันนะ เวลาตกยากขึ้นมาหรือไม่เหลืออะไรนู่นแหละ มันจะเอาโอ้พูดถึงนะคะอืม นึกได้ก็เมื่อสายทำไมถึงมีคำนี้ ก็มันมีแบบอย่างเรื่องราวให้เอามาพูดมาคุยทำไมถึงต้องรอให้สาย ถ้าเรายืนดึงตัวกลับมาให้ไว คนไหนที่มีสติและกลับตัวไวและกลับใจจริงๆเนาะแล้วเปลี่ยนแปลงเจ้าของเห็นไหมเมียฝรั่งหลายๆคนมีชู้แต่พอฝรั่งรู้แล้วกลับตัวจริงๆความรักของเขากลับดึงเราไว้นะดูแลเราต่อไปก็มีนะ เพราะฉะนั้นลองเช็คดูเด้อสาวเอ๋ยอ่าเรารู้ว่าเราสร้างกรรมอืมถ้าหยุดได้ให้หยุดเนาะถ้าหยุดได้ให้หยุดอยากให้หยุดก่อนที่มันจะสายอ่าอย่าให้มันสายไปเกินกว่านี้ แล้วชีวิตเราจะไม่มีทางแก้นะสุดชีวิตเราจะไม่เหลือคนที่ดีมานึกโอ้ได้ตอนที่เขาจากไปคนที่เสียใจที่สุดก็คือตัวเจ้าของนี่ล่ะสาวเอ้ยนะคุณลุงก็ถือว่าอืมเป็นผู้ชายที่นะมีข้อคิดนะคะขอบคุณที่เข้าใจขอบคุณที่เข้ามาส่งข้อความเป็นคำถามเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปล่อยเขาด้วยลุงเอ้ยชีวิตเขานะเบิ่งได้แต่ตาเนาะฟังได้แต่หูดูไปห่างๆกรรมไผเวรมันผู้ใดสร้างคนนั้นก็รับไปล่ะลุงเอ้ยเนาะมาแล้วก็ไปจ้า